มันรุ่นไหนปีไหนอะไรยังไงแต่ถามเขาเขารู้หมดเพราะว่าเขาเข้าไปในศึกษาในส่วนนี้ผมก็เลยตกใจเลยว่าเอ้ยเขาเขารู้ได้ยังไงก็ถึงปล่อยให้เขาเล่นตรงนี้ไปเขาอยากศึกษาตรงนี้ก็เลยปล่อยให้เขาทำไป
ค่ะ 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 เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่นุ้ยจำกัดเวลากับน้องภูด้วยไหมคะว่าให้เขาเล่นวันละ
ชั่วโมงหนึ่ง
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 ค่ะกำลังดีนะคะพี่ภูชอบรถยี่ห้ออะไรมากที่สุดคะ
ก็ตอนนี้ที่กำลังจี๊ดกับเชฟโรเลตแคมมาโร เอส เอส อยู่ครับ
ที่กำลังจี๊ดเลยเหรอค่ะ
จี๊ดเลยจี๊ดเลย
อ่ะปี๊ดเลยค่ะทำไมพี่ถึงปี๊ดกับรุ่นนี้อะคะพี่คะค่ะอ่า
มันสวยมากเลยอ่ะ
สวยขนาดไหนคะพี่คะค่ะ
มันสวยมากมันพูดไม่ถูกเลยครับ
ราคาเครื่องเครื่องกี่ซีซีคะเครื่องยนต์เป็นยังไงคะพี่คะ
เครื่องยนต์ วี แปด ครับ
วี แปด นี่มันยังไง วี แปด นี่มันมันมันแรงแค่ไหน
ก็คือวีแปด มันจะเป็นรูปตัว V แล้วข้างจะมีข้างละสี่ครับ
อ๋อข้างละสี่มันมันซิ่งมันแรงไหมไอ้รุ่นที่พี่ภูชอบเนี่ยแรงไหม
ก็แรงอยู่อะครับเก้าล้านบาท
อ่า เก้าล้านบาทเลยเก้าล้านบาทแรงนี่คือราคาแรงราคาแรงเก้าล้านบาทพี่ภูชอบสีอะไรคะที่พี่ภูไปศึกษามาเนี่ยค่ะ
สีเหลืองครับ
โอ้โหพี่ภูเปรี้ยวมากสีเหลืองนะคะพี่
อ๋อบับเบิลบีใช่ป่ะ
อ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อรุ่นรุ่นบับเบิลบีทรานส์ฟอร์เมอร์อ๋อรุ่นนั้น
อ๋อ รุ่นนี้เลยค่ะ
แต่งอย่างนั้นแหละสวยเลย
แต่งอย่างนั้นเลยสวยเลยนี่คือของแม่นะ <laughs> พี่ภูนอกจากใช้คอมพิวเตอร์ในการศึกษาเรื่องรถแล้วพี่ภูไปหาข้อมูลเรื่องอะไรอีกบ้างคะ
อืม เออพี่ยังนึกไม่ออก
อ่าพี่ยังนึกไม่ออกไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เวลาพี่นึกนะคะพี่พี่ภูวาดฝันว่าอ่ารถเชฟโรเลตที่พี่ภูชอบเนี่ยค่ะพี่ภูจะยังไงคะจะทำงานเก็บเงินเล่นละครหรือว่าจะใช้ทางลัดขอพ่อนุ้ยแม่ตั๊กคะ
ก็พยายามให้ได้
อ่าทำให้ได้เป็นกำลังใจให้พี่ภูนะคะเดี๋ยวพี่ภูนึกให้ให้เวลาพี่ภูนึกไว้คุยกับน้องตุ้ยและคุณพ่อคุณแม่บ้าง
ครับ
นะคะด้านนี้จะเป็นลูกไม้หล่นไกลต้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ชอบร้องเพลงชอบเล่นละครไหมคะแต่ก่อนสมัยก่อนไม่มีเลย
ครับ ครับจะเป็นแม่ครับ
อ่าแม่ อ่าเหรอคะแม่แม่ร้องแนวไหนคะแม่คะ
ครับ คุณแม่นี่จี๊ดมากเลยครับผมดูแล้ว
อ่าแม่จีนเท่าพี่ภูไหมอ่าค่ะ
ไม่นะจ๊ะอย่างแม่นี่ก็คือตั้งแต่สมัยเด็กๆอะจ๊ะเพราะว่าอดีตนี่คือบ้านตัวเองจนนะคะนะคะแล้วเวลาวันเด็กทีหรืออะไรทีอย่างเงี้ยตัวเองจะเป็นคนที่เรียนเก่งของโรงเรียนนะจ๊ะแล้วก็จะชอบให้ไปร้องเพลงเพื่อเอารางวัลนะคะแล้วก็มีดินสอสมุดส้มเขียวหวานอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบ้านตัวเองก็ไม่มีจะกินสมัยอดีตอะจ้ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็แบบครูก็เห็นว่าเสียงดีของโรงเรียนห้องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกทุกที่วันเด็กอะจะต้องให้เราขึ้นเวทีทุกที
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ร้องเพลงลูกทุ่งนะจ๊ะเพลงลูกกรุงก็ส่วนมากจะเป็นพวกเพลงขององค์ในหลวงมั่งมีบางเพลงนิดๆอย่างที่ร้องได้ร้องเป็นนะคะค่ะแต่จะชอบลูกทุ่งมาก
นะคะ ค่ะ ค่ะแสดงว่าตุ้ยได้แม่มา ละสิใช่ไหม
ครับผมก็จะได้ตรงที่แม่ก็จะชอบชอบฟังเพลงลูกทุ่งผมก็จะฟังเพลงกรอกใส่หูตลอดตลอดตั้งแต่เล็กๆเพราะผมก็จะนั่งเชิดการ์ตูนต่อยกัน
ค่ะ ค่ะ
ตัวเล็กๆข้างๆแม่แม่ก็จะฟังเพลง
ค่ะ แม่ก็ร้อง
พอโตมาก็มาได้ใช้ตอนที่เล่นละคร
ค่ะ
มีละครเพลงลูกทุ่งอยู่อยู่อยู่เรื่องหนึ่งลูกสาวกำนันนะก็เลยได้ใช้เพลงทั้งหมดที่ฟังตั้งแต่เล็กๆเอามาใช้ก็เป็นเพลงพวกสุรพลครับผมสุรพลอะไรที่แม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปิดให้ฟังตั้งแต่เล็กๆโดยที่ไม่ได้ตั้งใจร้องได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจท่องไม่ได้ตั้งใจฟังแต่ฟังโดยที่เป็นธรรมชาติที่ฟังมาตั้งแต่เล็กๆฮะ
ค่ะ อืม ก็คือฟังแม่มาตอนเด็กๆตุ้ยก็ไม่ได้เรียนร้องเพลงใช่ไหมคะหรือว่าเรียน
มันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ประมาณปปหกมหนึ่งนะฮะที่
เพลงเพลงโมเรียสที่หนูประกวด
ที่ซื้อกีตาร์
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อซื้อแม่ก็ซื้อกีตาร์โปร่งให้ผมตัวหนึ่งก็เลยรู้ว่าตัวเองร้องเพลงได้เพราะว่าเล่นดนตรี
ค่ะ อืม
ครับผมก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็ยาวจนถึงทุกวันนี้
เดี๋ยวแม่ก็ขึ้นมินิคอนเสิร์ตกับน้องตุ้ยได้สิคะแม่
หลายงานแล้วครับผม
ค่ะ อ๋อรายงานแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมครับเดี๋ยวนี้แต่เขาก็จะเปลี่ยนเพลงผมเป็นเพลงลูกทุ่งของเขา
ค่ะ
ฮะ
น่ารักไปอีกแบบแล้วคุณพ่อล่ะคะแต่คุณพ่อนี่ไม่ไม่ร้องไม่เล่นละครเลยใช่ไหมคะ
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นแต่แต่พ่อรู้ไหมคะว่าลูกร้องเพราะไม่เพราะยังไง
ไม่เคย รู้
อ่า
จะติดตาม
จับตาดูอยู่
ว่าเขาร้องเพลง
ค่ะ
มาติมา
ค่ะอ๋อมาติ
นะ
พ่อเป็น commentator
นะ เขาเนี่ยร้องเพลงเพราะนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เสียงแห้งต้องนะ
อ๋อเสียงแห้ง
นะต้องออกตรงๆนะไม่ต้องไปตั้งใจตั้งใจ
ค่ะนี่
ร้องเพลงบ้าง
ค่ะ
ไม่สวยก็จะร้องเพลงเพราะนะ
อ๋อมีหน้างานของน้องตุ้ยจะได้มาตรฐานตลอดเพราะมี commentator ส่วนตัวทุกงานคอยคอมเมนต์ค่ะแล้วตุ้ยได้แบบอย่างอะไรจากคุณพ่อมา
ก็จริงๆทั้งทั้งพ่อทั้งแม่ก็
ค่ะ
จะใช้วิธีการดำเนินชีวิตจริงจากจากจากของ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 เขาทั้งสองคนผมก็จะดูมาตั้งแต่เล็กๆจนโตมาแล้วเริ่มรู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็จะเล่าให้ฟังว่าเขาลำบากอะไรกันมายังไงประโยคที่ทำให้ผมอยู่ในวงการบันเทิงมาได้ประมาณ
ค่ะ
สี่ห้า ปีโดยที่ไม่ประมาทในวงการบันเทิงก็คือ
ค่ะ
ลำบากก่อนแล้วสบายทีหลังซึ่งที่ผ่านมาผมก็จะทำงานลำบากลำบากมาก่อนตลอดเวลาแล้วพอวันหนึ่งเราได้มาทำงานที่ค่อนข้างจะไม่สบายมากนักแต่ก็ไม่ได้ถึงลำบากแต่มันได้เงินง่ายกว่าแล้วมันก็ค่อนข้างจะต้องระวังชีวิตในการจะใช้ชีวิตในในในแต่ละปีในแต่ละครั้งจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งก็จะต้องระวังเพราะว่าแม่ก็จะบอกว่าอนาคตมันมองไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยเขาจะคอยเตือนเราตลอดเวลา
อืม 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 ค่ะ ค่ะครูก้าคะกับครอบครัวนี้ค่ะครูก้ามองยังไงคะ